One, two, three, come on!
มาแล้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ คำถามของคุณนะคะที่ถามเข้ามา พี่หนิงพวกฝรั่งเนี่ยเขาดูยังไงว่าจนหรือรวย บุย <laughs> มันถามแบบนี้มันก็เป็นคำถามที่แบบว่าตอบยากเนาะตอบยากนะคะแต่ว่ามันก็จะมีมุมมองหนิงจะมีแนวทางและมุมมองให้นะคะคุณลองคิดดูแล้วก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะก่อนที่เราจะเริ่มขบวนการนะคะเขาเรียกอะไรเมาส์มอยซอย6ฝรั่งนะคะก็ให้กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วกดตรงเขาเรียกอะไรที่หนิงขึ้นนะคะที่หนิงขึ้นให้นะคะแล้วก็กดตรงด้านล่างนะคะ Subscribe ข้างล่างเนาะกดติดตามค่ะกดติดตามแล้วก็กดตรงกระดิ่งเพื่อมีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปนะคะคนไหนสิมา <laughs> คนไหนสิมาร่วมวงคุยกันนะคะสำหรับหนุ่มฝรั่งหนุ่มฝรั่งจูรวยหนุ่มฝรั่งจนหนุ่มฝรั่งขี้นกขี้เนิกอะไรที่คุณถามมานะคะก็มารวมกันค่ะหลายๆคนรวมยังไงรวมในการที่คุณเขียนคอมเมนต์เนาะบอกกับคนที่ยังไม่เคยคือยังไม่เคยรู้ยังไม่เคยอะไรก็แล้วแต่ใหม่กิ๊กในการจะเดินสายฝอว่าอย่างนั้นเถอะนะคะก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างแล้วก็เอามาพูดคุยกันได้เนาะก็คนที่ยังไม่รู้ก็ลองอ่านนะคะประสบการณ์ของหลายๆคนที่เขามีประสบการณ์แล้วนะคะด้านล่างที่เป็นคอมเมนต์นะคะลองอ่านดูแล้วก็ลองพิจารณาดูเนาะคนไหนที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนแชทบอกว่าพี่หนิงสอนแชทให้หนูหน่อยนะคะเดี๋ยวรวบรวมคนเนาะรวบรวมคนเนี่ยเราค่อยแชททีละเรียนทีละหัวข้อทีละหัวข้อกันเดี๋ยวจะมาบอกทีละหัวข้อหัวละข้อเพื่อเป็น step ใครจะเรียนนะคะทักเข้ามาได้ที่ ID Line 2515ning นะคะหรือว่าเป็นทางเพจข้อความกดติดตามที่เพจได้นะคะตรงนี้เดี๋ยวขึ้นให้นะคะอ่ะ ก่อนที่เราจะมา ดูหนุ่มฝรั่งแก่หรือหนุ่มฝรั่งอ่อน <laughs> หนุ่มฝรั่งจนหนุ่มฝรั่งรวยนะคะหนุ่มฝรั่งขี้นกอะไรก็แล้วแต่หนิงบอกเลยว่านะคะทุกคำที่หนิงพูดตัวนี้เป็นคำพูดที่เป็นความคิดส่วนตัวแล้วก็เป็นความคิดเป็นประสบการณ์ของหนิงโดยตรง โดยของหนิงเองไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจับฝรั่งรวยๆที่ อย่างที่พวกคุณต้องการนะคะหนิงก็เป็นคนปกตินะคะเพียงแต่ว่าที่เจอมาที่ประสบการณ์มาแล้วก็ที่เห็นมาเมื่อมาอยู่ที่อเมริกาแล้วมาเห็นเลยบอกคุณว่ามันเป็นแบบนี้นะคะฝรั่งที่หนิงเอาในลักษณะของการแชทดูในเรื่องของการแชทเนาะเพราะว่าเราเดินสายฝอเราก็จะเจอหนุ่มฝรั่งในแชทในเว็บเดทอะไรประมาณนี้นะคะจะดูยังไงว่าคนนี้เขารวยหรือไม่รวยหรือมีจนนะคะหนิงบอกเลยในเว็บเดทคนรวยๆเขาไม่มาเล่นเว็บเดทหรอกค่ะคนรวยเนี่ยน้อยมากที่จะหลุดเข้ามานะคะที่จะหลุดเข้ามาแบบรวยจริงๆเนี่ยนะคะ หรือว่าเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคงจะแบบว่า นานๆถึงจะหลุดออกมาทีนึงนะคะ <laughs> นานๆถึงจะหลุดออกมาทีแล้วก็คนที่ได้ไปก็คือคนที่เจ๋งจริงเก่งจริงนะคะก็คือจะได้ไปฉกไปนะถ้าคุณมัวแต่ช้าอยู่คุณก็จะโดนฉกไม่ทันเขานะคะเรื่องภาษาก็ไม่ทันเขาก็โดนคนอื่นเขาฉกไปนะอ่ะจะดูยังไงถ้าฝรั่งที่รวยจริงนะคะถ้าเราจะมาพูดถึงถ้าเราเจอในเว็บเดทเนี่ยเราดูตรงไหน อย่าไปดูที่บ้านหลังใหญ่อย่าไปดูที่มันรถขับรถใหญ่นะไม่นะเพราะว่าพวกนี้มันสามารถ มันรถใหญ่คันใหญ่อะไรเงี้ยพวกนี้มันส่วนมากก็จะเป็นสแกมเมอร์ไปตกแต่งเอาเนาะแต่ว่าผู้ชายจริงๆที่เขามีตังเนี่ยนะคะส่วนมากนะคะฝรั่งส่วนมากที่มีตังจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะจะไปเที่ยวแถบไหนแล้วแต่ความสไตล์ของแต่ละคนเลยบางคนก็จะไปแถบเอเชียบางคนก็จะไปแถบยุโรปบางคนแล้วแต่คนที่เขาชอบอากาศอย่างเช่นฝรั่งที่อยู่ในแถบหนาวมากๆเนี่ยบางคนก็ไม่ชอบไทยนะเพราะมันร้อนเกินไปใช่ไหมคะส่วนบางคนก็ชอบไทยเพราะว่าชอบอากาศร้อนนะคะซึ่งถ้าฝรั่งถ้าคุณถามเขาว่าคุณชอบเที่ยวไหมคุณไปเที่ยวประเทศอะไรมาบ้างถ้าคุณถามเขาแบบนี้ใช่ไหมคะถ้าเขาบอกว่าเขาไปประเทศโน้นประเทศคุณนับแล้วคือเยอะอะ
เขาจะ
แล้ว คุณดูแล้วว่าคุณไปจอยไปเป็น Facebook เป็นเพื่อนใน Facebook เขาคุณดูแล้วเขาลงรูปโน่นนี่นั่นไปเที่ยวประเทศนั้นไปเที่ยวประเทศนี้จริง แสดงว่าเขามีตังค์ที่จะไปเที่ยวได้นะคะคนที่ไม่เคยได้ไปไหนเลยไม่เคยได้ออกไปต่างประเทศเลยไม่เคยออกไปเหยียบออกจากบ้านตัวเองเลยออกจากประเทศตัวเองเลยนะคะแม้แต่ประเทศตัวเองก็ยังไม่เคยได้ไปเที่ยวเลยอย่างเงี้ยพวกนี้นะคะคือพวกไม่มีตังค์ค่ะเพราะเอาทำไมอย่างที่เอาก็มันไม่มีตังค์มันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อตั๋วเครื่องบินล่ะเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวล่ะถูกไหมก็นึกถึงคนไทยเราละกันถ้าคนเขามีตังค์เขาก็จะไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นใช่ไหมคะเที่ยวภูเก็ตเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะคะ นอนโรงแรมหรูๆพักที่ใดๆเหมือนกันค่ะคนไทยกับฝรั่งก็เหมือนกันคนที่เขามีตังค์เขาก็จะไปเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นเที่ยวในประเทศไปเที่ยวรัฐโน้นรัฐนี้ใช่ไหมคะอย่างอเมริกาเนี่ยมีตั้ง50รัฐก็ไปเที่ยวรัฐโน้นรัฐนี้รัฐนั้นแล้วก็ไปนอนโรงแรมหรูๆพักดีๆพักผ่อนดีๆหรือไปเที่ยวต่างประเทศไปเลยอย่างเงี้ยพวกนี้คือพวกมีตังค์นะคะถามว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่หนิงจะแนะนำให้คุณดูนะคะถ้าคุณถามฝรั่งว่าเธออยู่บ้านกับใครถ้าคุณถามแบบนี้นะถ้าเขาบอกว่าฉันยังอยู่กับพ่อแม่อยู่เลยยังอยู่กับมีอยู่กับแม่ฉันนะอยู่กับพ่อฉันนะอยู่ในแบบเป็นครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคุณต้องคิดนิดนึงนะคะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยฝรั่งที่หนิงเห็นที่หนิงรู้จักคือฝรั่งเนี่ยเขาจะออกจากบ้านนะคะมาดูแลตัวเองมาหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่อายุ18ปียิ่งผู้ชายเนี่ยเขา18ปีเขาออกไปละเขาไปหากินตัวเองโน่นนี่นั่นเขาไม่มีการส่งเงินมาให้พ่อแม่แล้วพ่อแม่ไม่มีการด้วยว่าส่งเงินให้ลูกนะไม่นะแต่ถ้าผู้ชายคนนั้นยังอยู่กับพ่อแม่อยู่นะคะเขาอาจจะมีรายได้ไม่พอ ก็เลยต้องอยู่กับพ่อแม่อยู่ก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่รู้แต่ถ้าเขามีครอบมีครัวแล้วเนี่ยปุ๊บเขาจะต้องออกจากบ้านออกจากพ่อแม่นะพ่อแม่เขาจะไม่ให้คุณอยู่ด้วยนะ คุณต้องไปหาเลี้ยงตัวเองนะคะ แต่ถ้าเขายังอยู่กับพ่อแม่อยู่คุณก็ต้องคิดแล้วว่าเอ้ย ลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะมีรายได้แต่รายได้อาจจะไม่พอนะคะ ถ้าคุณมาอยู่หรือว่าคุณ ย้ายมาอย่างเงี้ยนะคะ รายได้อาจจะไม่พอที่จะ support คุณเขาก็ต้องให้พ่อแม่เขา support เป็นผู้ support ช่วยอย่างเงี้ยนะคะ แต่เวลาคุณมาเนี่ยคุณต้องลำบากหรือเปล่าอันนั้นไม่ทราบนะคะ เพราะก็ต้องแล้วแต่อนาคตของแต่ละคนก็ต้องเลือกดูเอานะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้คือลักษณะของการที่เราจะดูฝรั่งนะคะอ่ะจะมาดูเรื่องการแต่งตัวได้ไหมพี่เหน่งจะมาดูเรื่องเขาขับรถคันหรูไม่หรูไหมเรื่องหน้าที่การงานไหมนะเรื่องของการที่แต่งตัวมันดูกันยากนะแต่ก็ดูรู้นะคะ ถ้าผู้ชายคนไหนที่ฝรั่งคนไหนที่มีหน้าที่การงานดีๆนะคะ ก็จะใส่เสื้อผ้าเนี่ยเป็นยี่ห้ออีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากทั่วๆไป ปกติแล้วเนี่ยทั่วๆไปก็เป็นเสื้อผ้ามียี่ห้ออยู่แล้ว แต่ถ้าเขาเป็นคนที่แบบมีเงินหน่อยเขาจะใส่ยี่ห้อที่แบบดังเลยนะคะ ดังๆเลย แล้วก็แต่งตัวดีภูมิฐานค่ะสะอาดสะอ้านเนาะก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ดูเล็บมือเล็บเท้านะคะ ถ้าฝรั่งที่ มีเงินมีทองนะคะ เวลาพูดเวลาคุยแน่นอนค่ะ เล็บมือเล็บเท้าต้องสะอาดสะอ้านยังไม่เห็นเล็บเท้าดูเล็บมือค่ะ เล็บมือสะอาดสะอ้านนะคะ ตัดเรียบร้อย ผู้ชายเขาจะตัดเล็บเรียบร้อยอยู่แล้ว แต่ถ้าผู้ชายคนไหนเล็บยาวเฟื้อยไอ้ซอกเล็บเนี่ยซอกเล็บนี่ดำปึ๊ดอย่างเงี้ยนะคะเล็บเนี่ยดำอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามือนี่ดูมือนี่แบบว่า สุดๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็แสดงว่า เขาก็อาจจะทำงานหนักนะทำงานหนัก แต่ถามว่าลักษณะแบบเนี้ยมันจะ มีตังค์ไหมพี่เราก็ไม่รู้ก็ต้องดูเขาว่าเขาทำงานหนักเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะการที่เขามาอยู่กับพ่อกับแม่นะคะเขาอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย เขาก็ต้อง save รายจ่ายไปส่วนหนึ่งคือไม่ต้องจ่ายค่าบ้าน เพราะค่าบ้านที่ต่างประเทศเนี่ยแพงมากนะคะละค่าเช่าก็แพงทุกอย่างแพงหมดเนาะค่าครองชีพแพงเวลาเขาอยู่กับพ่อแม่เขาอาจจะออกอย่างอื่น อาจจะช่วยอย่างอื่น หรืออาจจะไม่ช่วยเลยเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาบอกว่าเขายังอยู่กับแม่อยู่เลย อยู่กับพ่อกับแม่อยู่เลย คุณต้องคิดนิดนึงนะคะฉุกคิดนิดนึงเออทำไมล่ะทำไมเธอไม่ออกมาอยู่ข้างนอกล่ะเธอเป็นฝรั่งนะ มันไม่ใช่คนไทยนะคะ เขาจะแตกต่างจากคนไทยนะคะวันนี้อันนี้ก็มีแง่คิดให้ดูนะคะ ก็ลองคิดดูนะคะ แต่ก็ไม่แน่บางทีอาจจะอยู่กับพ่อแม่เพราะว่าต้องเลี้ยงพ่อแม่น้อยมากนะฝรั่งที่เขาจะเลี้ยงพ่อแม่นะคะ ส่วนมากถ้าพ่อแม่แก่เลยอะไรเขาจะส่งไปอยู่ nursing home ก็คือไปอยู่ที่สถานเลี้ยงสถานพักฟื้นคนแก่นะคะเขาจะไม่ค่อยแบบมาเลี้ยงเหมือนคนไทยนะคะ ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ยังเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยถือว่าแบบว่า ต้องมีอะไรในนั้นอยู่แน่นอนอยู่แล้วนะคะต้องมีอะไรอยู่ในนั้นอาจจะจะได้ทรัพย์สมบัติโน่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องมีนะคะเพราะว่าเหมือนกันกับคนแก่ทุกที่เขาก็ไม่อยากที่จะแบบไปอยู่ nursing home เขาก็เลยให้ลูกเต้ามาอยู่ด้วยเงี้ยถ้าลูกชายคนนี้อยู่ด้วยอาจจะแบ่งสมบัติให้อะไรก็ว่าไปนั่นคือแล้วแต่แต่ละครอบครัวเราไม่เหมือนกันดังนั้นหนิงจะไม่พูดตรงจุดนั้นเพราะเราไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันอยู่ในนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคุณถามตรงจุดนี้คุณต้องคิดนิดนึงเนาะดูการที่เขาไปเที่ยว2ดูว่าเขาได้อยู่กับพ่อแม่ไหมนะคะ3การแต่งตัวนะคะแต่ก็ถึงไม่ถึงขนาดว่าปกติมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกอยู่แล้วที่ว่าแต่งตัวเป็นคนรวยคนมีตังหน่อยแล้วจะแต่งแบบแต่งตัวกะโลกระโสมันก็คงน้อยมากนะคะน้อยมากอย่างเช่นหนุ่มดารา ที่เขาเป็นอะไรนะคีนูรีฟเหรอที่เขาแบบว่า มีเงินตั้งเยอะตั้งแยะแต่เขาทำตัวปกติมากทำตัวธรรมดาปกติแต่เขาก็ไม่ได้สกปรกนะคะ <laughs> เขาก็คือดูรู้ว่าเขาเป็นดารานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มันดูยากค่ะมันดูยากคนไหนรวยคนไหนจนเพียงแต่ว่าคุณต้องคุยคุณต้องถามต้องศึกษาซึ่งกันและกันนะคะมันถึงจะทำให้คุณเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เรากำลังดูมันคืออะไรเราไม่สามารถที่จะไปดูหรือตัดสินคนจากภายนอกได้เสมอไปแต่คุณต้องดูลึกๆแล้วก็ถามลึกๆศึกษากันเยอะๆนะคะแล้วคุณจะรู้และคุณก็ตัดสินใจได้ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกนะคะเอาละค่ะนี่คือการร่วมวงกันคุยนะคะอย่าลืมนะคะครั้งหน้าหนิงอาจจะมี topic ดีๆนะคะเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะกดวิดีโอนี้แชร์นะคะเพื่อไปให้คนอื่นได้ ดูได้เข้าใจด้วยนะคะเพื่อเป็นเขาเรียกได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะจุดตรงนี้ก็คือการได้ช่วยนะคะการได้แชร์การได้แบ่งปันนะคะแต่คุณจะแบบว่าจะให้ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ลองพิจารณาดูค่ะแล้วก็ดูซิว่านำสิ่งที่หนิงพูดนะคะเอาไปลองคิดแล้วก็พิจารณาดูว่าสิ่งที่คุณได้เจอนะคะสิ่งที่
คุณก็ต้องฉะนั้น
ผู้ชายที่คุณคุยด้วยนั้นน่ะเป็นอย่างที่หนิงพูดหรือเปล่านะคะหรือถ้ายังไงนะคะคุณก็ลองเอามาพิจารณาอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วค่อยตัดสินใจนะคะอย่ารีบนะคะแล้วก็มันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะเจอคนที่ใช่เจอคนที่ดีและเจอคนที่ จะเลี้ยงดูคุณได้ตลอดไปนะคะอย่าลืมนะคะกดตรงรูปหนิงตรงนี้แล้วกดตรงวิดีโอตรงนี้นะคะที่หนิงขึ้นให้เพื่อเป็น ใช้ในการดูในครั้งหน้านะคะเพื่อทำให้คุณหรือคุณไปศึกษานะคะหลังจากจบวิดีโอนี้คุณก็ศึกษาดูตรงวิดีโอนี้ได้เลยนะคะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ